แล้วไม่ต้องเอาลงทั้งอันนี้เหรอ
ดูดิลองก่อน หมูกรอบครับผมมันนี่ แค่แค่เอาน้ำมัน แค่เอาน้ำมันลงใช่ไหม แค่น้ำมันราดมันก็พองแล้วเห็นไหม อืม เริ่มพองแล้ว ไปเราเอาลงเต็มลังเลยนะครับ ที่จริงมันต้องเอาอันนี้ลองนะ
ใส่เกลือยัง
ใส่เรียบร้อยตั้งแต่ต้มแล้ว
มันได้ไม่ติดกระทะ ที่จริงต้อง
ไม่ต้องที่จริงแหละ
ต้องน้ำมันท่วมหรือเปล่า
ดูนะว่าจะกรอบไหม แอนหมูกรอบครับผม สูตรบ้านๆสูตรใครสูตรมัน ดูนะ เดี๋ยวก็รู้ อันนี้คือเรา ผ่านการ ต้มการอะไรมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่แตก ป๊อก
เอาที่คีบมาช่วย
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไม่แตกนะฮะ
เอาที่คีบมาช่วย
ดูนะครับ ว่าหนังจะกรอบขนาดไหนนะครับ
บอกว่าที่คีบมาช่วย ที่หนีบอะ
ว่าจะกรอบขนาดไหนดูนะครับ พี่น้อง เบิ่งเอาเองเลยครับกรอบบ่บัดนี้เอ้ย อันนี้คือที่มันไหม้นี่คือเราไม่มีอะไรรองกระทะนะ ที่จริงถ้ามีคนรองอะไรรองมันจะพองมากกว่านี้นะอันนี้คือมันติดกระทะเห็นไหมมันไม่สามารถกรอบดันลงมาได้ อืม หมูกรอบ
นี่นะ
เอ๊ะ